แปลวจำนำเสีย เฮ้โลกเออนารา <coughs> เรียกจาดก่อนมึงไม่โรยสร้างกรรมไปขนาดไหนแต่จาดนี้อยากจะสร้างกรรมซ้ำเติม ต่อไปนี้ห้ามจับอาวุธ ตื้อที่หน้าหรอก ตื้อที่หน้าเออ แล้วห้ามโกรธใครอีโกรธใครสักทีก็นับหนึ่งถึงสิบ ถ้านับหนึ่งถึงสิบแล้วไม่ให้โกรธได้บ่ลงนับถึงร้อย ถ้านับถึงร้อยแล้วไม่ให้โกรธนับถึงพัน ถ้านับพันแล้วยังไม่ให้โกรธนับสักเบิด ถ้าไปนั้นก็ไปหัวอิดแล้วครับ ไปไรยะติดต่อแม่กาลูกเนียง พอลูกเนียงตื่นจันนับเองเลยเหมือนเก๊กโป้งกันลงมือนับแต่ ไอ้เปรต คนเราอีโกรธใกล้ต้องนับหนึ่งถึงสิบหรอกนะ ไม่ดีคนเด็กสร้างศัตรู คนเด็กกี้โกรธนี่ไม่ดี ต่อไปนี้ลูกอย่าจับอาวุธแล้วก็ตื้อที่นะรับศีลหรอก ค่ะ ศีลข้อหนึ่งปานาว่าอย่าฆ่าสัตว์ค่ะ <coughs> ข้อสองอทินนาห้ามลักทรัพย์ค่ะ ข้อสามกาเบห้ามประพฤติผิดในกามค่ะ ข้อสี่มุสาอย่าโกหกค่ะ ข้อห้าสุรา ห้ามดื่มเหล้า ค่ะ โกรธใครนับหนึ่งถึงสิบค่ะ ไปหลกคือที่หน้าวัด อย่าจับอาวุธต่อไปค่ะ ลูกลาก่อนกันหลวงพ่อ นายหนุ่นหน่วยก้าวมารับศีล ครับ ป้าหน้าห้ามฆ่าสัตว์ครับ <coughs> อดินนาห้ามลักทรัพย์ครับ กาเบ้ห้ามประพฤติผิดในกาม ครับ มุสาอย่าโกหกครับ สุราเบ้ห้ามดื่มเหล้าครับ โกรธใครนับหนึ่งถึงสิบครับ ไปที่ที่หน้าวัด ลาไปแล้ว นายเองเข้ามารับศีล ยืนมาตั้ง ไอ้เปรต รับศีลก็รับกับปากไม่จะยืน ชาญ ชาญเลย ก็หนึ่งปานาห้ามฆ่าสัตว์ คนไม่รู้อย่าง คนก็คือสัตว์ สัตว์ก็คือคน คนก็คือสัตว์สัตว์ก็สัตว์คนก็คน <coughs> คนก็คือสัตว์เหมือนกันแต่ว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐก็ว่าเป็นนั่นแหละคนดีก็เรียกว่ามนุษย์สัตว์เทโว ถ้าคนไม่ดีก็ก็เรียกว่ามนุษย์สัตว์เปโตหรือมนุษย์สัตว์เปรตมันมึงมาเนี่ย ตบความไปว่างดูดู ตอบกูตา ต้องตอบแล้ว กูไม่ว่าได้บายอย่านับตื้อ เกรงนักหน้า บอกไม่ว่าตู้ตัว อย่าได้แม่มคุณไปรู้ว่าหมอเก่าเก่าทู่นะ <coughs> ก็ที่ร้องอธิน้ำหลักทรัพย์ อุกไม่หรือ อุกกับหลักเมืองอันนี้ เอาก้องก้อปูนมาเป็นสมบัติของตัวเองนี่การมันเป็นบาป ใช่ ก็ตามกาเบห้ามประพฤติผิดในกาม เอ่อคำว่าประพฤติผิดในกามนี่เป็นเรื่อง อย่าเย็ดเมียเพื่อน คือว่าผู้หญิงถ้าผัวมันอยู่อย่าไปเกลือเออถ้ามันมีผัวอย่าไปยุ่ง แล้วถ้าว่าผัวมันไปตัดยาง ผัวมันไปคว้าบอกกุ้งไม่ ไม่ปลื้อใหญ่ คือว่าก็จะมีผัว <coughs> ถึงว่าผัวไปไหนก็ก็เราคิดว่ามีผัวบาปไป คนเย็ดเมียเพื่อนบาปไป อันนี้ว่าถ้าผัวไม่อยู่ไม่ปลื้อถ้าผัวอยู่มันควันน่ะเลย รับตาจาน มุตราอย่าโกหก จาน สุราเบงามดื่มเหล้า เออรีมันคือ รีกับเหล้า แม่โก้งไงเออ ก้องมึนเมานี่เหล้าเป็น โอ้ โกรธใครนับหนึ่งถึงสิบจาน ไปได้เหล้าอยู่หน้าวัดไปตื่นสิ้นจาน อย่านั่งใกล้รอนะ ป้านักไก่เปรต <coughs> มังมาตื้อที่นาปิญญาอยู่นะว่าแต่น้องนาจำไว้ก็มีไปได้นะ โอกาสนั้นนรพันหนึ่งรพนากามากราบาตาพระมุนี ความมาขออนุญาตอาจารย์ นมัสการพระคุณเจ้า ตาไหว้พระพร กันเป็นไก ผมนี่กุมภกันจากแต่โคตรลันทมประเทศ เป็นพระเจ้ากรุงโคตรลันทมถูกต้อง ผมจะมาขออนุญาตจากหลวงพ่อ ที่จัดในเอาเอกใจมาก้าวัดเรา ไม่หรือกว่าได้ที่เปิดเส้น ไม่ใช่จัดรายการ <coughs> แล้วก็อนุญาตได้ไหม ขออนุญาตฆ่าคนอ๋อน่านเด็กเปรตอยากนี่ ไปยัดพร้อมเตรียมปื้อกับไปก็ไม่จะก็ให้อนุญาตฆ่าคนไหนเปรต มันก็กับวัดมันก็ใจว่าปลายให้ไปได้ด้วยว่าว่าเข้าใจว่าปลายอยากได้เบี้ยปลายชวดอยู่วัดดึก ฮะ ไอเวน ฆ่าก็อย่าง ฆ่าอินารา แล้วฆ่ามันไรอินารา อินารามันฆ่ามาลินีลูกสาวผม และทีนี้ถ้ายักษ์มาฆ่านาราตายลูกลูกเจ้ายักษ์มันเป็นลบไหม ไม่เป็นครับเราก็ได้ล้างแค้น อันนี้ถ้าได้ล้างแค้นมันว่างไปไม่ใหญ่ใช่ เอาวันนี้อยากเราสัญญากัน แล้วกากวนอนุญาต <coughs> สัญญาว่าไงอ่ะ มึงสัญญากับกูก่อนแต่ว่าถ้าอินาราไม่โตมึงกับมึงอย่าฆ่ามัน อินาราไม่โตมึงอินาราไม่โกรธมึงมึงอย่าฆ่ามัน แต่ถ้าไวนาราโตแล้วโกรธฆ่าเลย ตกลงพระคุณเจ้า ผมจะทำยังไงก็ตามแต่อินาราไม่โกรธผมไม่สู้ผมผมจะไม่ฆ่ามัน ไปมันอยู่หน้าวัด ลาก่อนหลวงพ่อไป เล่ที่ขั้นตีมตื้อใดเต่าใดว่าเป็นขั้นแตก พระอาจารย์ท่านบำนักไปอยู่กุฏิที่ชุดมานอกมานอกศาลา รับอนุญาตทำในปฏิตา ส่งไปหน้าศาลาเจอนะยาเย ก็เจอนะยา มาถึงที่นปิญญา นาวัด มาถึงที่นปิญญานาวัดพระฤาษีผู้มีสัตตันกว้างดัดนิสัย ตื่นสีนาประการด้านไพรนานุนาตอนนี้ไปนารา จะไม่กล้าคน เลิกสร้างกรรมทำชั่วประกอบบาป นะวะ รักษาศีลอุโบสถกันนะหนูนุ้ยครับ ทำให้จิตใจมันผ่องแผ้วครับ ปราศจากกิเลสเครื่องกระมองต่างได้ อิเบอิตะกะเร ทางปะกวันตังอภิวาเตตุอ่ะ ไปให้ท่วมไป หรือซี่กับบา ต่อไปนี้เราจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราจะสร้างแต่ความดีเราจะไม่สร้างความชั่วครับครับ ผมตื่นที่เนาะเดี๋ยวนี้ นี่ว่าอีเหลือนไปตื้อที่แปด ทำไมล่ะคะอีกินหยุดกินข้าววันเย็นกัน ทำไมล่ะคะไม่ข้าวอีกินโอ้โห กูก็หยุดแล้ว ข้าวตอนนี้กูหยุดแล้วใจไหมครับ คราวนี้กรด เป็ดกว่าแกว่าอยู่หลาจนต้มไม้ แกว่าอยู่เนื้ออยู่เนื้อแกกันแล้วมาเป็ด ตายโอ้ ไม่มีไหวไหวเห็นไหม ไม่ไหวไหวเออว่าแกล้งเป๊กเป๊ก ฮัตโต้ ขนาดน้ำมันต้มมาเร็วสดไม่ออกเป็ดนิดเดียวอย่างออกน้ำเปล่าๆอยู่เลย แสดงว่าน้ำไม่ได้ซึมกันในเป็ดเลย กูท้าบอกวันนี้ก็เก่งเลยอยู่ ไอ้ปากเบน ไอ้ไรปากเบนเป็ด กูเข้าเฉยว่าจอบไอ้ปากเบน กูนึกว่าเขาต้มจอบ ใช่เกี่ยวไม่ออกมันก็ต้มจอบขึ้นมาได้เลย ก็มาอย่ามีบาปพอจ้ะโบนั่งก็ไม่ได้เคยกินนักจินไม่ถึงไงโบนุ่มๆกัน ก็กูเลย หยับตังหยับตังเป็น ไปโบแต่ควันงอกแงก็ควันติดเป็ดอยู่ในชามก็ยัง ไม่อ่านเลยในตัวไอ้นาจ้า <coughs> อินารา
อ๋อสวัสดีค่ะท่านเป็นใครล่ะคะ
กูเป็นใครเหรอ กูลิยักษ์กุมกันเป็นพ่อของมารินี
อ๋อเหรอคะ
อืม
หนูนาราค่ะ
เออมึงใช่ไหมที่ฆ่าลูกกู
หนูไม่ได้เจตนาค่ะ อ่ามารินีปล่อยสอนมาหาหนูและหนูก็ปล่อยไปถูกเขาอ่ะหนูไม่ได้เจตนาจริงๆค่ะและไม่ได้เจตนาจริงๆก็เราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนี่คะ
แต่มึงฆ่าลูกกูคนหลังชื่ออะไรเออโน่นโน่นครับ คนโน้นชื่ออะไร ชื่อเทงมีไร ว่าดอ เราที่รินจริง กูไม่ได้ปรีดทับทุก กูแรกไม่ปลอกกูมากวางได้ อยากขยักอยากแม่กู มึงทำเรือกูหยอกเบี้ยได้อยากแม่กูมาอยากก้องกู อยากติดเผื่อเลยเนี่ยใจไม่ถูกปอบ ไม่ใหญ่กรอกแกรกไอ้เปรต วันนี้กูจะมาฆ่ามึงนะดารา เพื่อล้างแค้นให้ลูกสาวกู
ถ้าจะมาฆ่าหนูเพื่อจะล้างแค้นลูกสาวท่านเหรอคะ ลูกสาวท่านตายแล้วลูกสาวท่านตายแล้วท่านฆ่าดิฉันลูกสาวท่านเป็นกลับไหมฮะ
ไม่เป็นครับ แต่กูขอล้างแค้น
เชิญค่ะ
มึงจะมาวุธมาสู้กับกูตัวต่อตัวดิเว้ย
ตอนนี้หนูไม่ไม่จับอาวุธแล้วหนูถือศีลค่ะ ท่านอยากจะฆ่าหนูก็ฆ่าสิคะ
มึงไม่สู้กูเหรอ
ไม่ค่ะ
กูเย็ดแม่มึง
ขอบคุณค่ะ ด่าหนูอีกสิคะ
อีเบรด
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้นั้นสู้ไหม ไม่อย่าง ถึงไม่ตื่นจีนก็ผมไม่รู้จนอยู่แล้ว นี่ว่าตื่นจีน ถึงไม่ตื่นจีนก็ชื่นตามไป กูยัดแม่ แม่เบล ตีกึ่งตีไม่ตื้อกันนะ คนหลังไอ้เด้ง เลย กูยัดแม่มึง ขอบใจ ได้แรงเลยหนุ่มตัวกับยักษ์นี้ แบบตั้มเป็นนั้น ด่าวานกูได้ตายโหง ถึงกูไม่ตื้อซีกูไม่โกรธ แต่ได้หยัดแม่กูไม่โกรธ อยากนี่แต่มันตื้อแล้วก็ อีหนุ่มเราหยัดแม่มิดมันเปลือกตัวกว่า เขาคิดอุบาทเป็น ไม่สิงกัน ทำไมมึงไม่สู้กูไอ้ดัง
หนูไม่สู้ค่ะ หนูถือศีลนะคะ
กูเย็ดแม่มึง อีกแล้ว
ไม่สู้ค่ะ
ไอ้ ระยำ
อุ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตบหนูอีกสิคะ
มึงไม่สู้เหรอ
ไม่สู้ค่ะ
อี อีแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตบอีกสิคะ
อีเปรตนี้ไม่สู้อ่ะ พออย่างก็เดชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ครูหม้อนั่งยืนเนี่ยไอ้ตัวกูไว้เปล่าที่ กูก็บนไต่ อย่าจะทัดอย่าตบกูอย่าบอกเจ้าก็ได้ใจตุกเมียต้มแล้วอย่า อย่ามันตบกูเลย ไปบนนี้ตุก ไอ้ต้มอาจจะเดินแต่ไม่บนมันนะ นั่งต้มมันเลยโจ ใจไหมรู้ เหมือนว่าดำแต่ข้างหูใจก้าวไม่รู้ พอกหยัดแมมไรอย่างออกแต่ลักหู ตรงอื่นมาหอก มันยอมไอ้เปรตเด้อ มันก็ยอมได้เออทำไมนี้ก็ทำได้เป็นข้อตุ้นได้เป็นเหมือนยางนั้น ยางมาตอนแก่ก็ก่อนใกล้ก็ตุนปลูกอื่น ออกก็อย่างนี้บอกว่าออกก้าวเปิ้ลเหมือนว่าก็ข้อตุน ข้อตุนนะยอมได้เดี๋ยวนี้ยอมแต่ว่าดู ดูอะไร แต่ยอมได้หลายวันมันดัดกว่าหรือก็เลยก็ไอ้ต้มข้าวแต่โกนปลายมันดำปี